The Riyadh Jinn จินในเมืองหลวงที่คลุมเครือ ในใจกลางกรุงริยาดเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงไฟและความทันสมัย ลึกลงไปใต้เงาแห่งความเจริญ มีตำนานของริยาดจิน สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่ยังไม่ได้รับการไถ่ถอน ผู้ใดที่ค้นหาความจริง อาจได้พบกับเงาที่ไม่ควรเห็น เรื่องเล่าจากคนในพื้นที่บอกไว้ว่า จินแห่งริยาดอาศัยอยู่ในอาคารร้าง พระราชวังเก่า และโบราณสถานในย่านเมืองเก่า มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ตามต้องการ บางคืนอาจปรากฏเป็นเงาดำ บางคืนเป็นสัตว์ร้าย แล้วบางคืนเป็นหญิงสาวเรืองแสง หลายคนรู้สึกถึงลมหายใจที่คอ ก่อนเงาหายไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ก้องภายในกำแพง แม้กรุงใหม่แต่ยังหลงเหลือพระราชวังที่ถูกทิ้งมาเป็นสิบปี เสียงลางก่อนหน้าเจอจิน บางคนได้ยินเสียงกรีดร้องไกลๆ ระหว่างเดินผ่านช่องประตู และในคืนหนึ่ง ผู้กล้าคนหนึ่งถ่ายภาพได้ หญิงสาวเรืองแสงกำลังยืนอยู่หน้าต่าง ยิ้มอย่างเหี้ยมจนกระพริบตา ตามตำนานจีนแห่งริยาดจะอยู่ใกล้ผู้คนที่กำลังค้นหาสมบัติหรืออดีต ผู้ที่กล้าเข้าไปในภายในรั้วอาคารโบราณ มักจะเผชิญกับภาพลวงตา และอาจถูกล่อลวงให้อมตะด้วยเสียงของญาติ หรือเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว ทีมนักสำรวจอีกทีมหนึ่ง เข้าไปค้นในอาคารร้าง พวกเขาพูดถึงเสียงกระซิบว่า ถอนหายใจ และกล้องมือถือดับไปเองหลายครั้งในคืนเดียว ไม่มีใครพบภาพที่จับต้องได้ แต่เสียงสะท้อนทำให้หลายคนนอนไม่หลับไปหลายคืน บางคนกล่าวว่า ขณะที่เดินข้ามห้องว่าง เสียงลมหรือเสียงหวีดหยุดกึก ก่อนที่ลมเย็นจะหายเข้าเสื้อ แม้ไม่มีใครอยู่ แสงจากหน้าต่างก็เคลื่อนตำแหน่ง เหมือนมีเงาที่ไม่ควรอยู่ภายในกำแพง ผู้เฒ่าบอกว่า อย่าพูดชื่อมันออกเสียงกลางคืน เพราะคุณอาจเรียกมันมาทางจิต และยิ่งใครใส่จินเชื่อมโยงกับคุกใต้ดิน จะได้สัมผัสแรงสะกดในหัวใจ และรางเสียงที่ดังกึกก้องยันโสตประสาท The Riyadh Jinn แม้ไม่เคยปรากฏกายชัด แต่เพียงคำกระซิบในห้องว่าง ก็เพียงพอให้คนกลัวหลงไหล บางคนเล่าว่า ยินนี้อยู่ในกำแพง แต่บางคนเชื่อว่ามันอยู่ในตัวคน รอวันที่เปิดใจให้มันเข้ามา ถ้าวันหนึ่งคุณเดินผ่านกรุงริยาดตอนดึก แล้วรู้สึกว่ามีใครจ้องจากเงามืด จงอย่าหันกลับ และอย่าทำเสียงใด ๆ เลย